สำหรับท่านี้มันก็เป็นท่าที่ง่ายง่ายจริงๆนะยังไม่ต้อง ollie เป็นก็ทำได้นะเอาจริงๆมันง่ายไว้เพราะมันไม่ต้องใช้ ollie ไม่ได้ใช้แรงอะไรเลยไง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER นะครับและนี่คือรายการวิถีแห่งเด็กบอร์ด อี พี ที่สามนะครับ นี่นะครับนะ DukDui มีท่ามาแนะนำทุกคนนะครับเรียกว่าท่า Nollie Shove It และ Nollie Front Shove นะครับคือท่านี้เป็นท่าที่ง่ายโคตรง่ายเลยนะครับเป็นท่าที่เรายังไม่ต้อง ollie ได้ก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าเราจะต้อง ใช้เท้าหน้านะครับคือเรียกว่า nollie นะที่กดตรงโน้นแล้วปัดแผ่นไปด้านหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบองศากลับมายืนมันจะคล้ายๆ shove it นะครับ
Okay.
คือถ้าใครรู้จัก shove it shove it จะใช้เท้าหลังใช่ไหมที่เราใช้ back ด้าน tail ปัด ไปด้านหน้าแผ่นหนึ่งร้อยแปดสิบกลับมายืนใช่ไหมอันนี้จะเป็นเหมือนกันนะครับแต่เราใช้เท้าหน้าแทนและปัดด้าน nose แทนนะครับสำหรับไอ้ท่า nollie shove it กับ nollie front shove เนี่ย จริงๆเป็นท่าแรกๆที่น้าทำได้ก่อนที่จะ ollie เป็นด้วยซ้ำนะครับ ก็เลยมาแนะนำทุกคนนะครับเผื่อคนที่เบื่อนะครับฝึกแต่ท่าเดิมๆฝึกแต่ ollie ทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันมันเบื่อนะมันไม่มีท่าอะไรเล่นเลยอะไรเงี้ยก็ลองเอาท่านี้ไปฝึกเล่นดูเพราะว่ามันง่ายง่ายจริงๆนะครับโคตรง่ายเอาจริงๆง่ายมาก เออทำไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย นะ สำหรับการวางเท้าหรือการเซตเท้ายังไงและมีวิธีขั้นตอนการทำยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าท่านี้มันทำยังไงเออสองท่าดิสองท่านี้นะมันทำยังไง ปะไปดูกัน วิธีการวางเท้าเลยนะครับสำหรับ Nollie Shove It ก่อนเนาะก็คือ เท้าหน้านะครับ อยู่บน nose นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ จริงๆสองท่านี้ Nollie อ่า Shove It กับ Nollie Front Shove ก็คือวางเหมือนกันอะวางด้านนี้นะครับก็คือถ้าเราเป็น Nollie Shove It เราก็ปัดไปด้านหน้าใช่ไหม ส่วนเท้าหลังวางไงเท้าหลังก็วางตรงไหนก็ได้ครับประมาณนี้ก็ได้ปิ้นๆก็ได้หรือวางตรง nose ก็ได้นะครับไอตัวเท้าหลังเนี่ยเราใช้มันแค่ ช่วยมันก็คือดันไปข้างหน้า ถ้า Nollie Shove เราดันไปข้างหน้า Nollie Front Shove เราก็ปัดมาข้างหลังแค่นี้ไม่ต้องปัดแรงนะเหมือนประคองเขาเฉยดันมาอย่างนี้ ตัวหลักมันจะอยู่ที่เท้าหน้าเรานะครับคือปัดปัดมาด้านหลังนะก็สำหรับ Nollie Shove It ก่อนนะครับปัดมาด้านหลัง อย่างนี้ครับถ้า Nollie Front Shove เราจะดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ สำหรับท่า Nollie Shove It เนี่ยนะแนะนำให้ทุกคนนะครับถ่ายแล้วทำนะครับมันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันมีแรงส่งของมันนะครับถ่ายช้าๆมาก่อนก็ได้แล้วทำนะครับกะจังหวะแผ่นนะครับให้มันครบพอดีแล้วเราก็ใช้เท้าหลังเราจับนะครับแผ่นมันจะพลิกแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นนะครับไม่ได้ครบหนึ่งรอบสามร้อยหกสิบนะครับนะครับลองลองทำดูเรื่อยๆจับจังหวะเอาเท้าหลังจับดูก่อนนะครับถ้ามันครบมันตรงแล้วก็โดดขึ้นไปยืนสองเท้าได้เลยนะครับ แรกๆอาจจะเหวอแหละครับอาจจะหงายมั่งครับแต่ไม่ล้มไม่ได้ล้มแรงหรอกครับเพราะว่า มันไม่ได้เร็วมันไม่ได้สูงนะครับมันใช้แรงนิดเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องไปกลัวล้มนะครับเล่นสเก็ตบอร์ดมันต้องมีล้มบ้างอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆทำดูนะครับเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ทำได้ถ้าเกิดยืนได้ปุ๊บทีเดียวจะได้เลยจริงๆนะ เชื่อนะ น้ำไม่แนะนำให้ไปทำกับที่นะทำกับที่หรือไปหาอะไรจับอ่ะอันเนี้ย เพราะมันจะเป็นด้าน switch shove it เลยอ่ะมันจะไม่เหมือน nollie เข้าใจป่ะถ้าเราทำกับที่มันจะกลายเป็นสวิตช์
Okay.
มันจะทำให้ยิ่งไม่มีแรงในการปัดเท้าหน้าเข้าไปใหญ่เลยอ่ะเพราะเรายืนไปด้านสวิตช์จะกลายเป็นเท้าหน้าเรามันจะกลายเป็นด้าน tail ด้านกดแทนนะ ให้ถ่ายแล้วทำดูเลยทั้งสองท่าเลยนะทั้ง nollie front shove nollie shove it นะครับลองดูเชื่อนะมันง่ายไม่ต้องไปกลัวล้มมันทีเดียวเดี๋ยวโดดขึ้นไปยืนได้เลยลองดู ส่วนท่า Nollie Front Shove นะครับก็เหมือนกันเลยเท้าหน้านะครับ นำนะครับขึ้นมาวางแต่ว่า Nollie Front Shove ให้วางอย่างนี้นะครับ วางนี้ช่วงนี้เพราะเราต้องดันดันเขาไปข้างหน้าอย่างนี้ครับดันไปข้างหน้านะครับส่วน Nollie Shove It มันดันมาข้างหลังใช่ไหมอันนี้ดันไปข้างหน้านะครับเท้าหลังเหมือนเดิม อยู่ตรงไหนก็ได้น็อตก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับเท้าหลังมีหน้าที่คือปัด ปัดมาข้างหลังไม่ใช่ปัดอย่างนี้นะ แค่แบบประคองเขาอย่างนี้แล้วก็ดัน เลื่อนมาแค่นี้เองนะครับเท้านี้จิ้มไปนะครับเหมือนเดิมครับก็ค่อยๆนะครับ อ ลองทำ เคลื่อนที่ปัดแล้วลองจับด้วยเท้าหลังเท้าเดียวก่อนนะครับค่อยๆทำพอเริ่มชินเริ่มคุ้นเคยรู้สึกว่าเออมันมันเข้าเข้ามา ใต้เท้าแล้วก็ให้เหยียบสองขาเลยนะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับ มันไม่ได้ยากนะครับท่านี้เล่นได้ทุกสภาพพื้นผิวเนาะลองดูนะลองดูนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ท่าสองท่านี้นะครับลองไปฝึกกันดูแล้วกันนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ คนที่ถ่ายคล่องแล้วลองไปทำดูนะครับผมว่าแป๊บเดียวก็น่าจะเป็นแล้วนะครับบางทีมันเบื่อเนาะเราฝึกแต่ ollie อย่างเดียว ollie ไป ollie มา ollie ขึ้นบล็อก ollie ฟุตบาทแล้วมันไม่มีท่าเล่นกับเพื่อนเลยนะครับ ก็ลองไปฝึกดูเนาะ
Okay.
nollie shove it nollie front shove นะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ให้ช่องนะดุยด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาแนะนำอะไรยังไงก็รอติดตามและกันนะครับจริงๆ อี พี ตั้งใจจะมาบอกว่าเราควรจะเลือกแผ่นยังไงให้เหมาะกับเราแต่กูขี้เกียจสอนท่าแล้วกันอยากให้ได้ท่าไปเล่นกัน ไงก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกท่านนะครับเล่นสเก็ตบอร์ดให้สนุก นะ